อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ชวนทำเมนูที่ทำตามง่ายๆกับเมนูข้าวขยำแซลมอนทอดขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมาทอดตัวปลาแซลมอนก่อนเลยครับ ทอดปลาแซลมอนของเราด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ชุบแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ชุบไข่ครับ คลุกเกล็ดขนมปังครับ เดี๋ยวเราทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับโดยนำลงไปชุบไข่อีกรอบครับ และตามด้วยเกล็ดขนมปังอีกครั้งครับ แป้งของเราก็จะหนาขึ้นครับแล้วก็จะกรอบครับ ใส่ปลาแซลมอนของเราลงไปทอดครับ เดี๋ยวเราจะทอดพอให้แป้งของเราเหลืองกรอบครับเพราะว่าปลาแซลมอนของเราทานดิบได้ครับ กลับด้านครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันครับ ซับน้ำมันไว้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราพักปลาไว้ครับและหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวข้าวขยำกันครับ ใส่ข้าวของเราลงไปครับ วันนี้ผมใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นร้อนๆเลยครับ เติมรสชาติข้าวขยำของเราด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ และเราก็คลุกขยำลงไปให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ ใส่ข้าวขยำลงไปในถ้วยครับ คว่ำลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาหั่นปลาแซลมอนครับ เห็นไหมครับตอนนี้ปลาของเรามีเนื้อสีชมพูสวยมากเลยครับ ใส่ลงไปในจานเลยครับ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มไก่ตาฉลากทองครับ ตกแต่งด้วยผักตกแต่งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวขยำแซลมอนทอดทำตามง่ายๆเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว